พี่น้อง
แกเสื้อ
สบายดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เสื้อก่อนเสื้อก่อน
พอเลยพ่อหมักหนุ่งเสืออืมทุยาเฮ้ยทุยา
ดูยาดูร้อย
อืมเก็บเครื่องให้พ่อไหมลูก หมวยเอาเก็บเครื่องสิพ่อ เก็บเครื่องลูกเก็บเครื่อง อู้กูอยากเป็นบ้าตายีเด้
สบายด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยอย่าปาก ปากเก็บเครื่องลูกเก็บเครื่องเออเก็บเครื่องให้พ่อเด้อ เก็บเครื่องลูกเออเก็บใส่เก็บใส่ เก็บใส่เก็บใส่เก็บเครื่องให้พ่ออย่าสอนมันเลย เก็บเครื่องให้พ่อเออเอาใส่ให้พ่อเด้อลูกเด้อ เอาเก็บเครื่องเก็บเครื่องตีถุงให้หน่อยเฮ้ยมาตีถุงให้หน่อย
เก็บมาใส่เก็บมาใส่
เอาเก็บมาใส่เออเก็บมาใส่
อ่า
เอาเก็บใส่
เก็บนี่
มันสิเก็บออกนะตี
นี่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 
เก็บใส่ลูก
เก็บเอานี่
เออเอาใส่เอาใส่
มาใส่นี่เออ
เออเอาเก็บมาใส่บัดนี้เก็บใส่อีก
เก็บเอาอีก
สี่สี่บอกมันเออเออเออเก็บใส่เออ
เออ
เออ
เก็บเอามามา
แม่แม่เออเก็บใส่ลูกเก็บใส่
เอามาใส่
เออเอาใส่เอาใส่ นี่เอาใส่ถุงใส่ถุง
เอามาใส่สิ
ใบแล้วแม่ใบพ่อแล้วบ่ฮู้ได้พ่อแล้ว
ใส่ถุงใส่ถุง ตัวบ่ใบก็เอารถแม่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มาใส่ถุงนี่ไว้ไว้
เขาก็เอายา
เอาอีกเอาอีกเออเก็บใส่ลูกเออ เออใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงพี่ เก็บอีกเก็บอีก
เล่น เอาถุงยาให้แม่
เอามามาแม่เอายาเจ
เออเอาใส่พ่อเอาใส่ให้พ่อเอาไม่เฮ้ยนะเฮ้ยลิ้นเลยนะ
ยา
ไม่ต้องสัก
เก็บอีกเก็บอีก
เออค่อย
โมโม โม จากลิ้นได้บาทนี่นะ ไปบูไปบูเบิดแล้วบ่มีบ่มี
บ่มีหยังบ่มีหยัง เอามาเครื่องนะ
เก็บ เก็บเครื่องให้พ่อหนนะ คือหน้าบูแท้ ฮะ คือหน้าบูตู้ตู้แท้ หูหูแป้งในหูน่ะทาเองเอาแป้งให้แล้วก็ทาเองพี่น้องเอ้ย สิกลับคืนต่าวบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า อ้าวของ
อ้าวตีนลูกของขาดซ้ายน่ะ
อืม
เก็บเครื่องให้พ่อลูกเก็บเครื่องให้พ่อ เก็บให้เก็บให้ เออเก็บให้เอาให้เอาให้เออเก็บให้พ่อ เห็นแนวลิ้นแล้วบ้านี้เอาสายสากโทรศัพท์มาให้
โอ้ย
อีโหลยเอ้ย อืมเอาให้พ่อให้พ่อลูกให้พ่อ ให้พ่อ เออเดี๋ยวมันเสียไปให้เจ้า
น่าได้ตัวน่าไว้นุ่งไว้นุ่งตัวนี้นะ
เออ เออเอาโลดเอาโลดให้แล้วโลด เออเอาให้พ่อลูกเอาไปให้พ่อไป เออให้พ่อเด้อเออโอ้ยสมาจบทัว
อ่ะ
เออตบมือละอ่ะตบมือสมเชยสมเชยสมเชย เออสมเชยสมเชย
จบด้วย
สมเชยคนเก่งสมเชยคนเก่ง
อืม
ด่าค่ะนะ เออเอาไปให้พ่ออีกเอาไปให้พ่ออีกเออเอาไป ยังในปากนะมะขาม
อืมค้างคอยบุญ
อ่ะชมเชยชมเชย โอ้ยโหลยเอ้ย ชมเชยชมเชยชมเชยคนเก่งชมเชยคนเก่งเอาไหม ทางนี้จัดยาพวกอันกักตูยังบ่ได้มาอยู่พี่น้อง เป็นไข่เป็นกันสนั่นอยู่หักยังบ่
ไข่จนหนาวพี่น้องเอ้ย
หักตรวจยังบ่ได้พบบ่แม่
โอ้
ตัวนี้ของซอพิมพ์ตัวนี้ อัน บ้านใกล้กันพี่น้อง หมักนาวนี่ของเขาอีหลาบมันเลยนะแม่ เบิ่งเสียเฟิร์นมาเขียนบอกของเขาซอพิมพ์นี่
บอกเขาก็ได้นะ
เออมันก็เป็นธงอยู่เนาะมักสลีนี่เนาะ
เออมีแต่เขียนบอกได้ธงเดียวโลดผ่ากับไปหาผู้นั้นผู้นี้แล้วก็
อืม อืมใส่ซื้อรวมรถเฮ้ย
อยู่ห้องนั้นห้องนี้เลย
ใส่ซื้อรวมอีหลับรถ
เออเลยจบ
เบอร์เจ้าเขาได้อยู่
เข้าไปฮะ
เบอร์เบอร์เขาจะได้อยู่
ไหน
ยังเบอร์เก่าอยู่บ่เลย
ข้าใส่เบอร์เก้านั่นนะวะ
เจ้าเอาแล้วอันซิม
ชิมจำนะเอาละบอ
จะไปอีสายมามามา
อยู่ทงข่อยพู
ไปชิมกับปลาตาไปให้
จนได้ลืมเลยนะ เบิ่งเด้อพี่น้องสโลลี่สิปีนออกนอกพี่น้องรอเบิ่งรอเบิ่งความเก่ง ความเก่งนาง อืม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  อืม อืมเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูออกคอกได้เลยพี่น้อง น้อย อุ้ยโพดโพอันนี้นะ ทูเออทูโอ้ล่มใส่สารถพอนะเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา รถฮอนรถฮอนรถฮอน ชายยังออกระบาดนี่เวน ลอยมามั่มนี่ลูกอุ้ยแม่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 มึงดูบริยอมผู้สิออกนะอืมอืมอืม อืมมันโพดหมูออกแต่คอกพี่น้องมาจับหมูซอยแน่ มาจับหมูซอยแน่พี่น้อง หมูออกหมูออกหมูออกแต่คอก <laughs> มันเกินเอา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  เอาเอาอย่าไปใกล้อันกองแป้นไหน มันบ่ได้เห็นกองแป้นนะลูกโอ้ย นางอันนี้เนาะ ไปเขาคอกเขาคอกปะ หุยหุยจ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 ุย เขาคอกเขาคอกไปนอนปะ มึงดูของลิ้นนี่ถิ่มสะออกมานอกนี่ รถแม่ห่อนได้ห้ากะมานะ
บ่ได้เอาเขาบ่
กำลังวุ่นวายเอาพออีร้อยเก้ารถเขากินเจ้าน่ะ
บ่บ่ได้เอา
อันนั้นมักนาวพี่น้องเลย
เขาเอามาตอนนี้ได้แม่สิมานะ
เจ้าพอจิกินได้ใช่เขาสิไปซื้ออีกสะเบาะ
เออมันจะซื้อข้างหาเสีย
โอ้ยโจกออกมาหน่อยหนึ่งสำกำปั้นสำได้มันก็กินบ่เบิดดอกแม่โจกออก
แม่ทำไมแล้ว
สิไปซื้อให้ได้
แถมทำหาพันก็อิ่มแล้วผู้เดียว
มักซาลี
เอาป้อนลงก่อนเลย
ที่เราจะมก
เอา มกหันสิบ่แตกบ่เนาะมกยังเนาะ
บ่
ทางนี้ยังริดกันนอนอยู่เพียงว่าไกลเวลานอนมันสิเป็นทางใหม่
อืม
เออแม่ว่าจะเอ็ดบ่
อืม กล้วยแห้งๆรถอูกะหน่อไม้ต้มบ่นะเฮ้ย
อืมตรง
ให้อีแม่เอาเบิดก็บ่เอาหน่อไม้ต้ม
นี่ก็นี่แหละวะ
เมื่อคืนนี้แหละของเฮาก็มีแต่ของดองก็สิประมาณสิบ่เต็มสอบดอก
เอาโพสเจ้ามาแม่ให้อันพอยร้อยเขียนโทรถามเขาพอยร้อยมันสิบ่แวะห้องได้ มันคนละทางกันได้กับทางไปห้องน่ะต้องแวะส่งอันนี้ก่อน ฟังพี่น้องอันนี้แม่น แฟมเฟิร์สลูกเอามาถิ่ม ป้าไป ไปพอกันอยู่เที่ยงในดองต่อ พี่น้องเบิ่งในทางเมื่อของตาจอยผู้ คือมืดคือฝนที่ตกหัก ทางน้องโทรมาว่าอยู่สวรรค์น่ะฝนตกบางเฮิงหนึ่งแต่เฮิงยังบ่เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปส่งเพิ่นฮอดอัน เถียงหญ้า หญ้าน้องหลับพี่น้องเอ้ย โพดโพโมหมักแตกเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมุทิตาแน่พี่น้องเอ้ย ก็ให้มีรายได้จ่ายค่านมน้องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องบ่ได้กินแต่นมแม่แล้วเด้ ต้องกินนมเสิร์ฟพร้อมนมกล่องเลยพี่น้อง ทั้งขี่รถทั้งเว้า จักฝนสิตกห้ำปัว ปล่อยตอนใดเด้ เบาจอยกลับเมื่อเหตุงานพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีคลิปเบาจอยลงเรืออยู่เฮาสิทยอยลงตำลังพี่น้องคือสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โหลดเฮาควันกลุ่มๆ โหลดเฮาควันกลุ่มๆใส่เธอพี่น้องเอ้ย แต่ดอกเธอมีกันนอกอยู่ ชีวิตคู่ที่อยู่ห่างกันพี่น้องเอ้ยมันแสนทรมานพี่น้องเอ้ย จักเสียจังใด ในใจก็อยากลงมาอยู่นำกันให้มันรู้แล้วรู้รอดหมดเลยพี่น้องเอ้ย จักมาได้คุณโอสิตื่นแต่ฝันได้พี่น้อง ตอนนี้ยังฝันไว้เลยลงมาอยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตาจังมาได้สิตื่น แต่ความจริงแล้วยังอยู่คนละ บ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยจังมาได้สิได้ตื่น รอวันนั้นพี่น้องเอ้ยรอวันไหน คิดในใจแล้วโอ้ยบ่ได้เด้สิได้มาฮุบหอบเอาเครื่องครัวลงมาอยู่นำกันเด้บ่ได้เฮือนสิแล้วว่าซั่น ฮอดเที่ยงแล้วเด้อ อยากมีมื้อนั้นเด้อยากถ่ายคลิปลงไปอันอยากถ่ายคลิปอันคือเมื่อคนเครื่องเอาผัวลงมาอยู่นำเด้พี่น้องเอ้ย ความคิดนะ ไม่ใช่แซมคงกินนะแซม เตรียมเรียบร้อย เอามาใส่สอบเดียวกันนี่มันเขียนแล้วเลย โอ้ยลงหอดนั้นมันก็เอาลงแพมเพิร์ดอีร้อยซื่อ
เห็นเถิดเลย
<laughs>
ใส่กระตากได้แล้วนะมึงบ่เคยเกิดได้
เออ หนักบ่
ใส่อันนี้บ่
บ่ดูหา
ให้พอเราย่อบังก่อน ใส่ได้บ่เฮ้ย
ใส่ได้บ่ ได้อยู่ดอกเขาก็แกงหน่อไม้ดอกแกงหน่อไม้นะใส่ถุง
บ่มีแนวแตกบ่ บ่มีแนวแตกบ่
บ่บ่มีดอก
จับ มีจับกระแจมาจับ โอ้ยำบ่อยู่เด้กระตา
อยู่
บ่บ่ถึงบ่
อ่อนในกระตาแล้วบ่ได้แข็งไหน
กระตาอ่อน
ขยะเดี๋ยวเขาจะเรียนทางดำ
เออยังเลย
แพมเพิร์สยังวะ
เอาขึ้นมาเด้อ
เพิ่งเฮ้ย
มาใส่อันเดียวกันนะ
ของไผใส่นั่น
ใส่ธงเดียวกันนะนะดอง ตัวนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกมักสลี ต้มหน่อไม้ มักสลีเข้ามาผัก
เจ้าคือบ่มีใครคือบ่มี
ของผู้เจ้าน่ะบ่ได้เอาหยังมากินแล้วได้เมียบ่ได้แต่งให้คันค่าวิทย์ลูก
มีแต่ของเขาน่ะบ่มีแต่ของเฮาน่ะบ่
เออ
มีไผผากยังบ่
มีทงมักสลีของสะพิมพ์มันน่ะบ่หั่นเด้
อืมผากมันคือนี่
มักสลีกับมกกับมะขาม เด็กน้อยไปใส่เครื่องเงียบ
ได้แม่นนั่น
ข่อยเด้อขับรถนะพ้นได้อค่ะว่าพ้นตกอยู่พุ่นน่ะ
เออนี่ฝนตกอยู่พุ่นเขาว่าอยู่ในนี่
เบิ่งเด้อ ใส่ดอกเสือกันพ้นก็มีอยู่ในบ่อรถพู้เอาเบิดแลเครื่องของนะเฮ้ย
นี่ไหน
เออเออข่อยเด้อขับรถนะ
จักเพิ่นที่ห้ามอยู่ใส่ได้นี่
ฮอดแล้วโทรบอกเด้อ
เออมันสิห้ามมันนี่แล้วมันมาแต่ทางพุ่น
อืม จักสิห้ามอยู่ไสเบิ่งเด้อเฮ้ยติดรถติดรางกวดกาเรียบร้อย คืออยากอ่อนบ่ติดหนานะ เติมอีกก็ได้เด้อ
ไล่ไล่เป็ดไปนั่นนี่
ไปรถ มารถ ลาเลยพี่น้องก็จอยก็กลับเลยบรรยากาศปุ้ยวิทย์อีลอยนอนทำบ่รับเดี๋ยวนี้นะมือจนโพงแล้วมือแดงจนเบิด
ก็จะมาเป็นจะมา
อืมเออพระเจ้ามา
ได้บ่ทำไมน่ะ
เต็มตา
ไปตาเก่านะ
หอดกระโตบอลอันหอดไปกับมือเขาเขาเออล่ามือนั่นแหละไปรถเฮ้ย คอยเด้อ ครับได้บ่เลยคำบ่ได้ก็เฮ็ดได้ใหม่อีกนะ คือว่าแล้วนี่ก็
ไปสิไม่เพิ่นก็ได้
อืม ลมแห้งแต่คอยได้ขับรถน่ะได้ ไปอีหลีเด้อพี่น้องเด้อพอจอยก็กลับเด้อพี่น้อง อ้าวโหรถยากบ่เฮ้ย โทรบอกเด้อ